ข้อเก้าครับ ข้อนี้เนี่ยคำนวณไม่ยากมากครับ แต่หลักๆต้องดูสมการให้ถูกต้องนะครับ เขาถามว่าต้องการเหล็กหนึ่งโมล เหล็กคือตรงนี้เห็นไหมผลิตภัณฑ์เหล็กตรงนี้นะครับ ต้องการหนึ่งโมลครับ ถ้าต้องการตรงนี้เนี่ยหนึ่งโมล ถามว่าต้องใช้แก๊สออกซิเจนอย่างน้อยกี่โมลครับ ไปถามที่สมการขั้นที่หนึ่งตรงนี้ครับว่าออกซิเจนเนี่ยต้องใช้กี่โมลนะ โอเคครับ ขั้นแรกก็แน่นอนครับว่าลองดูสมการดูก่อนครับ ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยครับอาจจะเป็นสมการที่ง่ายๆใช่ไหมจริงดูทั่วไปก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นสมการรีดอกมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับ อันนี้ขอแสดงวิธีการดูสมการเนี่ยแบบรีดอกให้ดูนะ ตรงนี้ครับคาร์บอนเนี่ยครับตรงนี้ออกซิเดชันเป็นศูนย์ใช่ไหม ส่วนตรงนี้เป็นไงครับ ตรงนี้เป็นบวกสองครับ อยู่กับออกซิเจนตัวเดียวนะ อันนี้เป็นบวกสอง แสดงว่าเลขออกซิเดชันครับของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่ากับสอง ส่วนออกซิเจนครับ ออกซิเจนตรงนี้เป็นไง อันนี้ครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ อีกฝั่งก็เป็นลบสองครับ อันนี้ครับออกซิเดชันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เท่ากับสองเหมือนกัน แต่ว่ามันมีเลขห้อยนะครับ ออกซิเจนเนี่ยเป็นก๊าซออกซิเจนใช่ไหมมันมีเลขห้อยตรงนี้ก็ต้องคูณเลขห้อยเข้าไปด้วยครับ เป็นสองคูณสองนะ โอเคครับ อันนี้จะได้เป็นสี่ครับ แล้วก็เลขตรงนี้มาคูณไขว้กันครับ สี่มาคูณตรงนี้นะ แล้วก็สองมาคูณตรงนี้ครับ จากนั้นก็ดูสมการต่อครับ จากการที่เราคูณไขว้เสร็จแล้วนะ ตรงนี้คาร์บอนมันเป็นสี่ใช่ไหมเราก็ลองใส่สี่เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วเช็คดูครับว่าออกซิเจนดุลหรือยัง อันนี้ออกซิเจนสี่ อันนี้ก็ออกซิเจนสี่ครับ อันนี้สมการก็ดุลเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าตัวเลขสัมประสิทธิ์ตอนนี้ครับ มันสามารถตัดเป็นสัดส่วนอย่างต่ำได้เห็นไหมมันเป็นสี่ สอง แล้วก็สี่นะครับ เอาสองหารตลอดเนี่ยสามารถปรับเป็นสัดส่วนอย่างต่ำได้ครับ อันนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสองใช่ไหมสี่หารสองก็ได้สองนะครับ แล้วก็สองตัวนี้ครับ หารสองก็ได้หนึ่ง อันนี้ได้หนึ่งครับ อันนี้ก็ได้สองนะ โอเคครับ อันนี้ก็สมการดุลเรียบร้อยนะครับ ขอเป็นการดุลแบบรีดอกนะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวนี้มันดุลยังไงนะ โอเคครับ ขั้นที่หนึ่งดุลเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นที่สองก็เป็นลักษณะรีดอกเหมือนกันครับ ก็หลักการดุลแบบเดียวกันนะ มาเช็คก่อนว่าตัวที่เลขออกซิเจนเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยครับ เปลี่ยนแปลงไปยังไง เหล็กครับ ฝั่งนี้มันเป็นศูนย์ใช่ไหมฝั่งนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ไอก้อนออกซิเจนเนี่ยครับสามตัวเนี่ยเป็นลบหกใช่ไหมไอก้อนนี้ครับก็ต้องเป็นบวกหกแต่ว่ามันห้อยสองอยู่ครับ แสดงว่าเหล็กเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเจนไปเท่ากับสามนะครับ แต่มันมีเลขห้อยตรงนี้ครับ ก็ต้องคูณสองเข้าไปนะ โอเคนะครับ พี่ขอแสดงวิธีการคิดแบบนี้ครับ จะได้เห็นชัดเจนนะว่าเลขที่เอามาเนี่ย มันเอามายังไงนะครับสามคูณสองตรงนี้ครับได้หก อันนี้ก็เขียนไว้นะครับว่าเป็นเลขหกนะ ส่วนอีกตัวนึงครับ อีกตัวนึงที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเจนก็คือคาร์บอนครับ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็นบวกสองใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของคาร์บอนในคาร์บอนไอออกไซด์เนี่ยเป็นบวกสี่ครับ คาร์บอนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เลขออกซิเจนเนี่ยเท่ากับสอง เราก็เอาเลขตรงนี้มาคูณไขว้เหมือนเดิมครับ โอเคนะครับคูณไขว้เสร็จแล้วก็ดุลสมการต่อเลยครับเหล็กตรงนี้ครับสองคูณสองได้สี่ครับอันนี้ลองใส่สี่ไว้ข้างหน้าดู แล้วก็คาร์บอนคาร์บอนตรงนี้หกใช่ไหมเราลองใส่หกครับไว้ข้างหน้าตรงนี้ เสร็จแล้วก็เช็คในส่วนของออกซิเจนครับออกซิเจนฝั่งนี้เท่าไหร่ครับหก สอง สิบสองครับแล้วเรามาดูฝั่งนี้อันนี้หกใช่ไหมอันนี้สามคูณสองครับได้หก หกตรงนี้บวกกับหกตรงนี้ก็เป็นสิบสองครับอันนี้ออกซิเจนก็ดุลเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับปรับเป็นสัดส่วนอย่างต่ำครับสัมประสิทธิ์ตอนนี้มันมีสอง หก สี่ หกใช่ไหมเอาสองหารตลอดครับเพื่อเปลี่ยนเป็นสัดส่วนอย่างต่ำนะ ก็จะได้ครับตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้เป็น หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสามครับ อันนี้อันนี้เป็นสองครับ แล้วก็สุดท้ายครับตรงนี้เป็นสามนะ โอเคนะครับหลักการดูสมการรีดอกเนี่ยพี่จะอธิบายแบบนี้นะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนครับว่าตัวเลขที่มาคูณไขว้เนี่ยที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงนะ ทีนี้เรามาดูต่อครับเขาบอกว่าต้องการเหล็กหนึ่งโมลครับต้องการในตัวนี้เนี่ยหนึ่งโมลใช่ไหมถามว่าหนึ่งโมลตรงนี้ต้องใช้ออกซิเจนอย่างน้อยกี่โมลถามครับตัวสมการตัวที่อยู่ในสมการที่สองแต่ว่าให้ไปเช็คครับว่าต้องใช้เนี่ยตัวในสมการที่หนึ่งปริมาณเท่าไหร่นะครับถามออกซิเจนตัวนี้นะ ในเมื่อลักษณะการถามครับมันถามข้ามกันระหว่างสมการแบบนี้เราต้องมีการดุลสมการแบบต่อเนื่องนะครับดุลสมการแบบต่อเนื่องเนี่ยก็คือเราต้องดูก่อนครับว่าในสมการตรงนี้มันมีสารตัวไหนครับที่เป็นตัวเชื่อมกันครับไอ้ขั้นที่หนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยมันคือคาร์บอนมอนอกไซด์ใช่ไหม อันนี้ครับผลิตภัณฑ์ในขั้นที่หนึ่งนะครับคือคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้ครับ แล้วคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยก็ถูกนำไปใช้ครับในขั้นที่สองตรงนี้เห็นไหม อันนี้เป็นตัวเชื่อมนะครับใช้คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างขั้นหนึ่งกับขั้นสองครับ ดังนั้นการดูสมการแบบต่อเนื่องเนี่ยเราต้องปรับครับให้ตัวเชื่อมเนี่ยครับก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันมีสัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับทั้งสองสมการครับอันนี้สัมประสิทธิ์มันยังไม่เท่ากันครับสัมประสิทธิ์ของคาร์บอนมอนอกไซด์ตรงนี้ครับขั้นที่หนึ่งมันเท่ากับสองใช่ไหมแต่ว่าในขั้นที่สองนะครับตัวเลขสัมประสิทธิ์มันเนี่ยเท่ากับสามครับต้องปรับให้มันเท่ากันนะครับเราก็เอาสมการที่หนึ่งครับตรงนี้ กับสมการที่สองตรงนี้นะ มาปรับครับให้ตัวของคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามันเท่ากันสามารถทำได้ครับโดยการให้สมการที่หนึ่งครับสมการที่หนึ่งนะ คูณสามตลอดครับที่ต้องคูณสามนะครับก็เพราะว่าสองครับสองตรงนี้กับสามตรงนี้เนี่ยสองกับสามครับคอรนอคืออะไรคอรนอก็คือหกใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนสองตรงนี้ให้กลายเป็นหกครับก็สองไปคูณสามครับคูณสามตลอดสมการครับจะได้เป็นอย่างนี้ จะได้เป็น หกนะครับหกคาร์บอนบวกกับสามออกซิเจน จะได้ครับเท่ากับหกคาร์บอนมอนอกไซด์ โอเคนะครับสมการที่หนึ่งคูณสามตลอดนะแล้วก็สมการที่สองครับ สมการที่สองเนี่ยสัมประสิทธิ์ด้านหน้าของคาร์บอนมอนอกไซด์คือสามใช่ไหมก็ต้องคูณสองนะครับเพื่อให้มันกลายเป็นหกครับเป็นเลขคอรนอนะ ก็คูณสองตลอดครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองครับ อันนี้ก็เป็นหกนะครับ ตามที่ต้องการนะ อันนี้เป็นสี่ แล้วก็ตรงนี้ครับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหกครับ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเนี่ยของตัวเชื่อมมันเท่ากันแล้วนะครับ เห็นไหมเมื่อสัมประสิทธิ์ด้านหน้าของตัวเชื่อมมันเท่ากัน เราสามารถเอาปริมาณสารเนี่ยครับมาเทียบกันระหว่างสองสมการได้แล้วครับ สามารถเอาปริมาณของเหล็กตอนนี้เนี่ยมาเทียบกับปริมาณของออกซิเจนตอนนี้ได้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เราให้ตัวเชื่อมเนี่ยครับมันมีสัมประสิทธิ์เท่ากัน ก็แสดงว่าสมการได้มีการดุลแบบต่อเนื่องเรียบร้อยแล้วนะ สามารถเอาสารเนี่ยครับของสองสมการเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้เลยครับ เราสามารถบอกได้ครับว่าตอนนี้โมลนะครับโมลของออกซิเจนเนี่ยที่ต้องใช้นะครับ กับโมลของเหล็กที่เกิดขึ้นนะครับ สัดส่วนของมันครับจะเป็น สาม ต่อ สี่ ครับ ตามสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเลยเห็นไหมเอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเนี่ยเป็นการบอกสัดส่วนได้เลยนะครับ ว่าใช้ออกซิเจน สาม โมลแต่ได้เหล็กออกมาครับทั้งหมด สี่ โมลนะ สัมประสิทธิ์ด้านหน้าเอามาใช้ได้เลยก็ต้องมีการดูสมการแบบต่อเนื่องก่อนนะครับ เน้นตรงนี้นะ ข้อนี้เน้นนะครับว่าเราต้องดูสมการตรงนี้แบบต่อเนื่องก่อน ถึงจะสามารถเอาสัมประสิทธิ์นะครับระหว่างออกซิเจนกับเหล็กมาเปรียบเทียบกันได้ครับโอเคไหมแต่ว่าสัดส่วนตรงนี้ครับตามสัมประสิทธิ์เนี่ยมันคือกรณีที่ทำให้ได้เหล็กนะครับทั้งหมด สี่ โมลครับแต่ข้อนี้ต้องการเหล็กกี่โมลครับต้องการเหล็กแค่ หนึ่ง โมลนะครับเราต้องมีการบัญญัติไตรยางศ์ครับเหล็กเนี่ยต้องการแค่ หนึ่ง โมลครับถ้าต้องการเหล็กแค่ หนึ่ง โมลเนี่ยต้องใช้ออกซิเจนทั้งหมดกี่โมลครับก็บัญญัติไตรยางศ์ปกตินะครับถ้าเกิดว่าเหล็กเนี่ยครับต้องการ สี่ โมลเนี่ยใช้ออกซิเจน สาม โมลใช่ไหมอันนี้ดูจากสัมประสิทธิ์ด้านหน้าสมการนะแต่ในกรณีข้อนี้ครับต้องการเหล็ก หนึ่ง โมลเนี่ยจะต้องใช้ออกซิเจนนะครับเท่ากับ สามส่วนสี่ โมลครับอันนี้นะครับตัวเลขจากการบัญญัติไตรยางศ์นะ สามส่วนสี่ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเป็นคำตอบได้เลยครับตอบข้อ สอง นะโอเคนะครับเลขตรงนี้มาจากการบัญญัติไตรยางศ์นะแต่จะบัญญัติไตรยางศ์ได้นะครับก็ต้องรู้สัดส่วนระหว่างออกซิเจนกับเหล็กก่อนครับก็ดูได้จากสมการตรงนี้ครับเห็นไหมใช้ออกซิเจนสามนะครับจะได้เหล็กเท่ากับสี่ครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการเหล็กเท่ากับหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้ออกซิเจนเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะโอเคนะครับตอบข้อ สอง ครับข้อนี้หลักการสำคัญเนี่ยครับก็คือเรื่องการดูสมการครับต้องดุลแบบรีดอกก่อนครับดุลรีดอกเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดุลสมการแบบต่อเนื่องต่อครับโดยการเอาคาร์บอนมอนอกไซด์ตรงนี้เป็นตัวเชื่อมใช่ไหมพอคาร์บอนมอนอกไซด์ครับมีการดูสมการอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยก็สัมประสิทธิ์ด้านหน้าครับของออกซิเจนกับเหล็กครับมาเทียบกันนะข้อสิบครับข้อนี้ให้ประโยคมาแบบนี้ครับเป็นการเตรียมสารละลายนะโดยทั่วไปแนวข้อสอบแบบนี้ครับแนวที่ให้ขั้นตอนในการเตรียมสารละลายมาเนี่ยพี่จะเน้นให้ใช้หลักการแบบบัญญัติไตรยางศ์นะครับจะได้ไม่สับสนนะจะไม่ค่อยเน้นให้ใช้สูตรเท่าไหร่นะครับกรณีที่เจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะข้อนี้ครับเขาถามหาอะไรครับสิ่งที่เขาถามหาเนี่ยครับคือถามหาความเข้มข้นของเอทานอลนะครับว่าเป็นกี่โมลาร์นะโมลาร์คือโมลต่อลิตรใช่ไหมความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตรครับเราก็มาดูครับข้อมูลที่เขาให้มา ตอนแรกเนี่ยครับบอกว่าเทเอทานอลมาครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหน่วยครับเป็นร้อยละปริมาตรนะครับ ถ้าเกิดว่าหน่วยเป็นอย่างนี้หมายความว่า ถ้ามี หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยจะมีนะครับเอทานอลเนี่ยครับบริสุทธิ์อยู่ทั้งหมด เก้าสิบสองมิลลิลิตรครับโอเคไหมสัดส่วนเป็นอย่างนี้นะครับจากหน่วยที่เขาให้มานะ แต่ข้อนี้ที่เขามาเนี่ยครับไม่ได้เอามาที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับเขาเทมานะครับสองร้อยมิลลิลิตรครับ ก็ลองบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆครับในเมื่อหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยครับมีเอทานอลบริสุทธิ์เก้าสิบสองมิลลิลิตรใช่ไหมถ้าเอามาสองร้อยมิลลิลิตรเอามาสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็จะมีเอทานอลบริสุทธิ์ครับเท่ากับเก้าสิบสองคูณสองครับมันเพิ่มขึ้นจากร้อยหนึ่งเป็นสองเท่าใช่ไหมก็เป็นเก้าสิบสองคูณสองนะเท่าเท่าไหร่ครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิลิตรครับ โอเคนะครับอันนี้คิดจากปริมาตรทั่วไปนะสัดส่วนที่ให้มาตอนนี้ครับก็คือในหนึ่งร้อยเนี่ยมีเก้าสิบสองมิลลิลิตรแต่ถ้าเกิดว่าเอามาสองร้อยครับก็คูณสองเข้าไปครับเก้าสิบสองคูณสองก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิลิตรนะโอเคนะครับบัญญัติไตรยางศ์ทั่วไปครับตอนนี้เราได้มาแล้วครับตัวบริสุทธิ์ของเอทานอลเนี่ยครับได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิลิตรนะครับ ทีนี้ทำไงต่อครับตรงนี้เนี่ยขั้นตอนเยอะแยะเลยครับก็คือมีการเติมนะครับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้าไปสิบมิลลิลิตร แล้วก็มีการเติมกลีเซอรีนเข้าไปอีกครับเจ็ดมิลลิลิตรน้ำมันหอมระเหยอีก สองสาม หยดนะครับลงในบีกเกอร์เดียวกันนะแล้วก็มีการคนครับแต่ว่าประโยชน์สำคัญก็คือเขามีการเทนะครับใส่ขวดกำหนดปริมาตรเนี่ยขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับแล้วเติมน้ำกลั่นเข้าไปครับให้ถึงขีดบอกปริมาตรโอเคครับประโยคสำคัญก็คือแค่ตรงนี้ครับ ไอเติมอะไรเท่าไหร่เข้าไปเนี่ยครับอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้ปริมาตรนะครับสิ้นสุดเนี่ยที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ โอเคไหม แล้วในประโยคเนี่ยครับที่เราต้องเช็คจริงๆเนี่ยก็คือเช็คดูครับว่าไอ้ขั้นตอนที่สองเนี่ยมีการเติมเอทานอลบริสุทธิ์เพิ่มเข้าไปหรือเปล่าครับปรากฏว่าไม่มีนะครับมีเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มีเติมกลีเซอรีนเข้าไปครับแล้วก็เติมน้ำมันหอมระเหยใช่ไหมไม่ได้มีการเติมเอทานอลบริสุทธิ์เข้าไปอีกนะครับเติมสารอย่างอื่นเข้าไปรวมไปถึงน้ำกลั่นด้วยครับแล้วปรับปริมาตรโดยรวมเนี่ยให้กลายเป็นสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเราสนใจครับแค่ว่าตอนนี้เนี่ยปริมาตรนะครับมันเปลี่ยนครับเป็นสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะนะปริมาตรนะครับกลายเป็นสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วในสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนี้ครับเราสนใจแค่ว่ามันมีเอทานอลเท่าไหร่ครับในเมื่อขั้นตอนที่สองเนี่ยไม่มีการเติมเอทานอลบริสุทธิ์เข้าไปเลยนะครับก็แสดงว่าเอทานอลบริสุทธิ์ก็ยังเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิลิตรเหมือนเดิมครับ จะเห็นนะครับว่าเราไม่ต้องสนใจรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดก็ได้นะครับโฟกัสครับที่ปริมาณของเอทานอลครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีเนื้อสารอยู่เท่าไหร่แล้วก็มันละลายนะครับอยู่ในสารละลายเนี่ยที่มีปริมาตรอยู่เท่าไหร่นะตอนนี้ครับปริมาตรเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับจากสองร้อยกลายเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วครับผ่านการเติมสารต่างๆแล้วก็เติมน้ำกลั่นใช่ไหมปริมาตรของสารละลายเนี่ยเป็นสองร้อยห้าสิบแต่ว่าเนื้อสารเนี่ยครับยังเป็นเอทานอลบริสุทธิ์เนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนที่สองไม่ได้มีการเติมเอทานอลเพิ่มเข้าไปอีกนะ โอเคนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เอทานอลครับความเข้มข้นของมันเนี่ยคือมี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรภายในสารละลาย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ โอเคนะ เป้าหมายของเราครับ ต้องการเปลี่ยนเนี่ยครับไอความเข้มข้นแบบนี้เนี่ยให้อยู่ในหน่วยของโมลาร์ครับ โมลาร์คืออะไร โมลาร์คือโมลต่อลิตรใช่ไหม เราลองเปลี่ยนครับ เอทานอลเนี่ยครับปริมาตร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรเนี่ยลองคิดดูครับว่าไอหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรมันคิดเป็นกี่โมลครับ โอเคนะครับคำนวณดูนะครับว่าไอหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรเนี่ยคิดเป็นกี่โมล ข้อมูลที่ให้มาอย่างนึงก็คือให้มาในเรื่องของความหนาแน่นครับ ความหนาแน่นนะครับบอกมาครับว่าเอทานอลเนี่ยมันมีความหนาแน่นนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อมิลลิลิตรครับ หมายความว่าใน หนึ่ง มิลลิลิตรนะครับจะมีน้ำหนักเอทานอลเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัมใช่ไหมตอนนี้เรามี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรครับ คิดเป็นน้ำหนักทั้งหมดกี่กรัมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรนะครับ ในเมื่อ หนึ่ง มิลลิลิตรเนี่ยเป็น ศูนย์จุดแปด กรัมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตร ก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตรงนี้ไปคูณ ศูนย์จุดแปด ครับ ก็จะได้น้ำหนักมานะครับว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรครับ จะมีน้ำหนักนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง กรัมครับ โอเคไหมอันนี้ก็เป็นการบัญญัติไตรยางศ์นะครับ สัดส่วนที่ให้มานะครับจากความหนาแน่นเนี่ยคือใน หนึ่ง มิลลิลิตรครับจะหนักเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัม แต่นี่มันมี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิลิตรครับ ก็เลยหนักเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง กรัมนะครับ อันนี้คือน้ำหนักของเอทานอลบริสุทธิ์นะ เนื้อเอทานอลเนี่ยครับมีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง กรัมครับ ละลายอยู่ในสารละลาย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร โอเคนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าโมลาร์เนี่ยมันคือโมลต่อลิตรนะครับ ตอนนี้หน่วยของมันยังเป็นกรัมอยู่ครับ ก็ต้องคิดดูครับว่าไอหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง กรัมเนี่ยคิดเป็นกี่โมลครับ ตรงนี้โมลเนี่ยครับมันเท่ากับมวลหารด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหมเอทานอลครับสูตรของเอทานอลเนี่ยมันคือ ซี สอง ครับ เอช สอง เอช ห้า นะครับ เอช ห้า นะ เอทานอลนะครับ ซี สอง เอช ห้า แล้วก็ โอ เอช ครับโอเคนะครับ ใครเรียนเคมี C แล้วเนี่ยต้องรู้นะครับว่าเอทานอลสูตรของมันเป็นยังไงนะ อันนี้คือสูตรของเอทานอลครับ ถ้าคิดออกมาเนี่ยครับจะได้มวลโมเลกุลของมันครับ เท่ากับนะครับ สี่สิบหก ครับ เอทานอลมวลโมเลกุลเท่ากับ สี่สิบหก นะ ดังนั้นก็สามารถคำนวณหาโมลได้แล้วครับว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง กรัมเนี่ยครับ จะคิดนะครับเป็นโมลครับ โมลของเอทานอลนะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง หารด้วยมวลโมเลกุลคือ สี่สิบหก ครับ จะได้นะครับว่าตรงนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง กรัมครับ คิดเป็นนะครับทั้งหมด สามจุดสอง โมลครับ โอเคนะครับ ท้ายสุดเราก็ได้มาแล้วครับว่าตอนนี้เอทานอลเนี่ยครับที่ละลายอยู่เนี่ยมันละลายอยู่นะครับทั้งหมด สามจุดสอง โมล ต่อปริมาณครับสารละลายเนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ โอเคนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรของสารละลายเนี่ยครับมีเนื้อเอทานอลเนี่ยทั้งหมด สามจุดสอง โมลครับ เราก็มาดูครับโมลาร์เนี่ยครับมันคือโมลต่อลิตร แต่ตอนนี้เป็นอะไรครับ เป็นโมลต่อ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ ต้องการเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตรนะครับ ก็ต้องเป็น สามจุดสอง ครับ คูณกับ สี่ ครับ ได้เท่ากับ สิบสองจุดแปด โมลครับ อันนี้ครับเป็นโมลต่อลิตรครับ โอเคไหมเป็นการปรับหน่วยไปไหมเรื่อยเฉยๆนะครับสำหรับข้อนี้นะ พี่ต้องการแสดงให้เห็นถึงลักษณะของการบัญญัติไตรยางศ์มากกว่าการใช้สูตรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชินกับการใช้สูตรครับ บางทีกระบวนการต่างๆนะครับเขาจะเขียนหลอกนะครับ ให้เราเผลอใช้สูตรแล้วก็คิดผิดได้นะ เวลาเจอแนวแบบนี้ครับ เน้นครับว่าไปใช้วิธีพื้นฐานอย่างบัญญัติไตรยางศ์ดีกว่าครับ จะชัวร์ที่สุดนะโอเคนะครับ ข้อนี้พยายามเน้นการใช้บัญญัติไตรยางศ์เป็นหลักนะครับ ตรงนี้พอเข้าใจนะครับ ตอนแรกที่เราคำนวณมาได้นะครับ สามจุดสอง โมลเนี่ยมันคือ สามจุดสอง โมลต่อสารละลาย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะ สัดส่วนก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ เป็น สามจุดสอง โมลครับ ภายในสารละลาย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ว่าโมลาร์เนี่ยครับมันคือโมลต่อลิตรนะ เราต้องมาคำนวณครับว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเนี่ยมันมี สามจุดสอง โมลใช่ไหม แล้ว หนึ่งพัน มิลลิลิตรจะมีทั้งหมดกี่โมลครับ สองร้อยห้าสิบ กลายเป็น หนึ่งพัน เนี่ยมันคือคูณ สี่ ครับ ดังนั้นตรงนี้ครับก็เป็น สามจุดสอง คูณ สี่ ครับ ก็จะคิดออกมาได้นะครับว่าใน หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนี่ยจะมีนะครับเอทานอลละลายอยู่ครับทั้งหมด สิบสองจุดแปด โมลครับ โอเคไหมก็สามารถกลายเป็นหน่วยโมลต่อลิตรได้แล้วนะ ก็ตอบข้อ สาม ครับ โอเคนะครับ หลายคนครับถ้าเกิดว่าชินแต่กับการใช้สูตรเนี่ยเจอคำอธิบายที่มีแต่บัญญัติไตรยางศ์แบบนี้อาจจะรู้สึกงงๆอยู่นะครับ พยายามย้อนกลับไปทวนดูอีกทีนะครับ ข้อแบบนี้เน้นนะครับว่าบัญญัติไตรยางศ์ดีกว่านะ หลายๆคนชินกับการใช้สูตรเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับว่าควรจะหยิบสูตรหรือว่าหยิบตัวแปรอะไรเนี่ยมาใส่ที่ตัวเลขอะไรดีนะครับ อย่างนี้เนี่ยจะสับสนได้ครับ ข้อแนวการเตรียมสารละลายครับแล้วให้ประโยคขั้นตอนมาอย่างนี้เนี่ยพยายามนึกภาพตามแล้วก็คิดแบบบัญญัติไตรยางศ์แบบง่ายๆไปเลยดีกว่านะครับโอเคนะตอบข้อสามนะครับ ข้อจบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem หนึ่งสอง นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ